พบกับเซเวียเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เวียจะพามานำชมกับรถรุ่นใหม่ของ Toyota เป็น เอ็ม พี วี รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือ Toyota Veloz นะคะ คุณลูกค้า มาดูกันค่ะว่า Toyota Veloz มีอะไรแปลกใหม่ที่จะมานำเสนอกันบ้างนะคะ คืออันดับแรกเราเลยนะคะ เราดูจากหน้าตาของตัวรถนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ พันห้าร้อย คุณลูกค้าคงจะรู้นะคะว่าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ค่ะเป็นรุ่นเดียวกับของ Avanza ที่คุณลูกค้าทั่วไปก็รู้อยู่แล้วว่าเครื่องยนต์ของ Avanza อยู่ที่ พันห้าร้อย แล้วก็กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าด้วยตัวข้างหน้า อันนี้เราเรียกกันว่ารุ่นพรีเมียมนะคะ รุ่นพรีเมียมเป็นยังไงกันบ้าง เราชมกันเลยนะคะ ก็คือด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แบบ piano black นะคะตามด้วยตรงนี้นะคะ ขอบคิ้วตรงนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะคุณลูกค้า ไฟก็จะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี นะคะ แอล อี ดี ให้กับ คุณลูกค้า ส่วนตัวไฟกรอบไฟตัดหมอกนะคะ จะมีในส่วนของโครเมียม แล้วก็มีตัวนี้เป็นในส่วนของตัว พลาสติกสีดำให้คุณลูกค้าดูด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ ส่วนสเกิร์ต กันชนหน้าตัวนี้ของเราจะมีสีดำผสมผสานกับตัวสีเทาดำนะคะ คุณลูกค้าทำให้ดูรถคันนี้ดูหรูหราและพรีเมียมมาก ก็คือดูรถราคา แปดแสน กว่าบาท แต่ว่าได้ความคุ้มค่าในการใช้งานของตัวรถ ขยับมาด้านข้างของตัวรถกันเลยนะคะ ล้ออลลอย ขอบ สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นในส่วนของสี two-tone ก็คือดำปัดด้วยสีเงาเงินเงานะคะ คุณลูกค้า ขยับมาด้านนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวท็อปพรีเมียมจะมีอะไรที่สังเกตได้ง่ายอีกนะคะ ก็คือในส่วนของตัวกล้องนะคะ จะเป็นกล้องรอบคันให้กับคุณลูกค้าเลย แล้วก็ในส่วนของกันชนตัวนี้นะคะ กันกระแทกค่ะ ซึ่งจะถ้าเป็นตัวรองท็อปจะไม่มีในส่วนตัวนี้ให้กับลูกค้า เห็นสเกิร์ตชายล่างไหมคะ จะเป็นด้วยสีดำเลยนะคะ คุณลูกค้า สเกิร์ตชายล่างสีดำ ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปนะคะ จะเป็นในส่วนของ Smart Entry ให้กับลูกค้า คือเราไม่ต้องเปิดกุญแจเลยนะคะ สามารถเปิดในตัวรถเข้าไปได้เลยค่ะ เราเข้ามาดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างอ้อก่อนที่จะเข้าไปในตัวรถเดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ถ้าดูจากความยาวณตอนนี้ในตลาด เอ็ม พี วี บ้านเรานะคะ ความยาวของเขาจะยาวที่สุดเลยค่ะ ก็คือ สี่ พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร หรือประมาณ สี่ เมตรกว่าๆนะคะ คุณลูกค้า ส่วนสูงจะอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเลยนะคะ ดูนะคะ เมตรเจ็ดสิบนะคะ สูงมากใช่ไหมคะคุณลูกค้า แต่ก็ไม่มากเพราะว่าด้านหลังจะเป็นในส่วนของ slope ลงมา เพื่อเปิดในส่วนของประตูด้านท้ายง่ายขึ้นนะคะ เรามาดูด้านในกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ขึ้นรถมาเลยนะคะ เห็นอันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ที่หุ้มหนังอย่างดีนะคะ เป็นหุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ ปุ่มด้านขวามือนะคะ จะเป็นในส่วนของโหมด ปรับเครื่องเสียงแล้วก็รับโทรศัพท์นะคะ โหมดด้านซ้ายมือเปลี่ยนกันเลยนะคะ คุณลูกค้าจะเห็นไหมคะว่าจะเป็นในส่วนของปรับในส่วนของหน้าจอ ซึ่งตอนนี้หน้าจอของเขาจะเป็นแบบ ที เอส ที แล้วนะคะ คุณลูกค้าส่วนปุ่ม Push Start จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดู นี่เป็นไงบ้างคะ เห็นไหมคะ หน้าจอตรงนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งสามารถเล่นได้สะดวกมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto นะคะ สามารถเล่นได้หมดเลย และหน้าจอใหญ่ขนาดนี้ เราเล่นทุกอย่างได้หมดเลย อะไรอีกที่สำคัญ โอ้อยากโชว์จังเลยค่ะลูกค้า เบรก เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วสำหรับรถ เอ็ม พี วี ราคา แปดแสน กว่าบาทนะคะ เบรกไฟฟ้า ตามด้วยอะไรคะ Wireless Charger เป็นไงบ้าง โอ้โห สะดวกสบายมากเลยนะคะ แอร์ก็จะเป็นดิจิตอลให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ดูสิคะ ในส่วนของตัวเกียร์ก็จะเกียร์จะเป็นแบบ sequential shift ด้วยนะคะ ตัวหัวหัวเกียร์นะคะ จะมีในส่วนของตรงกลางตัวนี้จะเป็นในส่วนสีบรอนซ์เงินสลับด้วยหนังนะคะ ในส่วนของตัวเบาะ ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นเบาะแบบวิวอกกระชับเรามากเลย ด้านข้างจะเป็นในส่วนของผ้านะคะ ส่วนตรงกลางจะเป็นหนังนะคะ จะเป็นหนัง โทษนะคะ ตรงกลางตรงกลางจะเป็นผ้าของให้ให้กับเรา ข้างๆจะเป็นหนังที่หุ้มให้กับเรานะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ สบายมากและดูหรูหรา และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เห็นนะคะ ก็คือวัสดุที่เขาทำนะคะ วัสดุที่เขาทำค่อนข้างจะละเอียดและดูดีดูหรูหรามาก เพิ่มเติมมาอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตำแหน่งของในส่วนของแก้วน้ำมีมาให้แล้ว และเป็นไงบ้างคะ ตรงช่องแอร์มีกรอบโครเมียมให้ด้วย ดูสิคะลูกค้าสวยนะคะ แล้วด้านหน้านะคะ อาจจะสั้นไปนิดนึงเพราะอะไร เพราะเราอ่ะจะทำให้รู้ว่าตัวรถคันนี้ค่ะบานกระจกบานหน้าบานใหญ่ แล้วก็บานข้างใหญ่ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ในการมองเห็นค่อนข้างดี แล้วก็ชัดเจน เพราะรถคันนี้บอกแล้วว่าเหมาะสำหรับกิจการทำกิจกรรมต่างๆ และการท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวเบาะรถกันเลยค่ะว่า มีวิธีการพับเบาะยังไงบ้าง เพราะว่า Veloz เนี่ยค่ะ มีวิธีการพับเบาะถึง เจ็ด แบบให้กับลูกค้าเลยนะคะ เราไปดูกันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้กับลูกค้า แล้วก็มีอะไรอีกคะกล้องมองหลังด้วยนะคะ แต่งมาให้ครบแต่งมาให้พร้อมเลยปกติแล้วถ้ามีกล้องกล้องถอยหลังแล้วจะไม่มีในส่วนเซ็นเซอร์มาให้ แต่ว่า Veloz รุ่นนี้ของเรานะคะ มีมาให้สเกิร์ตชายล่างก็ดูสวยงามมากเลยนะคะ มีสีดำตัดด้วยสีเทานะคะ และในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ยาวมาถึงตรงนี้เลยค่ะลูกค้า ไฟท้ายตัวนี้ผสมผสานเหมือนกับอะไรนะคะ ดูคล้ายๆกับไฟท้ายของตัว Corolla Cross นะคะ จริงๆแล้วรูปแบบการทรงของตัว Veloz เวียว่าเหมือนกับอะไรรู้ไหมคะ เหมือนกับ Innova ผสมด้วย Corolla Cross นะคะอ่ะเรามาดูวิธีการพับเบาะแบบง่ายๆกันเลยนะคะอ่ะขออนุญาตเปิดท้ายนะคะ เปิดท้ายก็ง่ายมากเลยค่ะ ดูสิคะปล่อยมือก็ไปได้เลยค่ะ การเปิดการพับเบาะแบบแรกเลยนะคะ ดูนะคะ ดึงสากแค่ตรงนี้เอง โอ้ยง่ายมากเลยค่ะ ง่ายง่ายแบบง่ายมาก ง่ายจริงๆ ค่ะ เดี๋ยวเวียจะขึ้นไปให้ดูเลยนะคะ
เก็บรองเท้าได้ด้วย
โอ้ยเป็นไงบ้างคะ สูงมากเลยค่ะ ขนาดช่วงท้ายนะคะ เวียนั่งขัดสมาธิเนี่ยยังหัว
เสี่ยวตัวเล็กหรือเปล่า
ยังไม่โดนในส่วนของด้านท้ายเลยนะคะ เวียสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะเซนนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ประมาณนี้ยังไม่แบบว่าไม่ชนกับตัวเพดานเลยนะคะ และอะไรที่เด็ดไม่เด็ดนะคะ มีไฟ สิบสอง โวลต์ให้กับลูกค้าด้วยสำหรับแถวสามนะคะ
เฮ้ยเจ๋ง
ไม่ว่าไม่ว่าจะอยู่ในส่วนตรงไหนก็สามารถอำนวยความสะดวกให้อย่างทุกที่มาเรามาดูแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ
อันนี้อันนี้อะไรที่วางแก้วน้ำ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำเห็นไหมคะว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่
มีสองข้าง
มีทั้งสองข้างเลย เหมาะสมกันจริงๆเลยนะคะ ที่เรียกว่ารถที่ทำกิจกรรมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการพับเบาะอีกแบบนะคะ โอ้ยดูสิคะ สบายมากเลย นอนยาวนอนเหยียดได้เลยค่ะ เราเราสามารถซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เตียง
ที่นอนในรถ
ที่นอนในรถอะค่ะ มานอนได้สบายมากเลยดูค่ะลูกค้า เนี่ยหัวก็ยังไม่ชนเลยนะคะ หัวยังไม่ชนเลย เอาหรือว่าเราจะทำเป็นแบบอีกแบบหนึ่งก็ได้ อ่านอนข้างนี้และข้างนี้เราก็ตั้งขึ้นได้ เพื่อให้อีกคนนั่งคุยกันนะคะ เป็นไงคะ เหมาะมากเลยใช่ไหมคะ ที่สำหรับทำกิจกรรมหรือว่าเราซื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบาะสามารถพับได้ทั้งหมดเลยนะคะ พับยาวไปได้เลย แล้วแอร์นะคะ อย่างที่บอกไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแอร์โตโยต้าเย็นมากขอบอกเลยนะคะ ไปค่ะ เรามาดูแล้วมีอะไรพิเศษอีกค่ะ ว้าว ที่เก็บรองเท้าของเราเอง เป็นไงบ้างคะ เจ๋งจังเลยเนาะ มีที่เก็บรองเท้าให้เราด้วย เพราะว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี ด้านท้ายนะคะ จึงมีช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างจะน้อย ถ้าดูนะคะ น่าจะได้ประมาณศอกหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ สามสิบ เซนนะคะ ประมาณ สามสิบ เซน เป็นเพราะรถ เอ็ม พี วี ถึง เขาเรียกว่าถ้าพับเบาะลงไปถึงจะมองเห็นว่าเราสามารถวางของได้เยอะมากกว่า โอเคค่ะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะ ด้านหน้า ที่นั่งแถวกลางก็สามารถเลื่อนได้นะคะ เป็นไงบ้างคะ ดูค่ะ พาเพื่อนๆมานั่งกันเต็มเลย แถวเบาะสามนั่งสบายไหมคะคุณนิด
คือนี่แหละ
นั่งสบายค่ะ
นั่งสบายมากเลยนะคะ ก็ยังเหลือๆกันอีกเลยนะคะ แล้วด้านหน้าเป็นไงบ้างคะ สบายไหมคะ
โอ้ห่าง
พื้นที่ยังเหลืออยู่ครับ
พื้นที่ยังเหลืออยู่เยอะเลยค่ะเป็นไงบ้างคะเวลอสของเรา
ไม่ห่างกว้างอยู่ ยังได้อีกคนหนึ่ง ยังได้อีกคนหนึ่ง
อ่ายังได้อีกคนนึงเลย อันนี้เป็น อืม เข้าใจละ อืม
อ๋อเนี่ย
เป็นไงบ้างคะ เหลือๆเลยค่ะพื้นที่ยังเหลือเลยนะคะ
ฮัลโหลครับพี่ บอสบอสจากโตโยต้าครับรถมาแล้วนะครับ
เวลอส
ไปนู่นนั่งได้สบาย
เพิ่งมา
นั่งได้สบายไปกันทุก
ใช่ เข้ามาดู
ไปกันหลายๆคนได้สบายเลยนะคะ เป็นกลุ่มเป็นเป็นกลุ่มกันเลยนะคะ โอเคปะ เป็นไงกันบ้างคะ โตโยต้า Veloz คิดว่าเป็นแนวทางเลือกใหม่ รถ เอ็ม พี วี แบบใหม่ที่สามารถครองใจกับลูกค้าทุกคนได้ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวขนาดเล็ก หรือว่าจะเป็นในกลุ่มวัยรุ่นแบบพวกเวียที่ไปไหนไปกันเป็นไปเป็นกลุ่มๆ เพื่อจะไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวียว่า โตโยต้า Veloz เอ็ม พี วี ของ โตโยต้ารุ่นนี้เหมาะสมกับ คุณลูกค้าต่างๆทุกคนเลยนะคะ เพราะอะไรสนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทสำหรับรถคันนี้นะคะ สีขาวมุกเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่สีขาวมุกลดลง เจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าไม่ใช่สีขาวมุกจะลดลงไป เจ็ดพัน บาท เป็นไงบ้างคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเวียค่อยๆศึกษาแล้วมาทำคลิปต่อไปให้ดูอีกนะคะว่าการเล่นหน้าจอหรือว่าระบบต่างๆของตัวรถอะเล่นยังไงกันบ้าง คลิปนี้ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ แต่เวียอย่างอย่างที่บอกนะคะว่าถึงจะเป็น เอ็ม พี วี ราคาที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท แต่ว่าระบบความปลอดภัย มีให้ครบครันเหมือนกับรถยนต์ Camry หรือว่าในส่วนของตัวรถ Corolla Cross เลยนะคะ ก็คือระบบ Toyota Safety Sense นะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักเวียชอบเวียอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเวียเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้กับเวียด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ